ถ้าคุณเป็นซีอีโอพันล้านคุณจะยอมปลอมตัวเป็นคนจนไหม ผู้ชายคนหนึ่งถูกปฏิเสธไม่ใช่แค่หนึ่งครั้ง แต่ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอหญิงสาวธรรมดาที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่ความจริงที่เธอค้นพบ กลับทำให้ทุกอย่างพังทลายในพริบตา เสียงฝนโปรยลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆ หยดน้ำไหลตามรอยสนิมส่งกลิ่นอับชื้นปนกลิ่นดิน ชายหนุ่มในเสื้อยืดขาดขาดยืนอยู่หน้าร้านกาแฟริมถนนสายเล็ก มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดประตูไม้เก่าๆที่ส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆ ภายในร้านอุ่นด้วยกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ เสียงเครื่องบดดังครืดๆตัดกับเสียงฝนที่ตกไม่หยุด หญิงสาวหลังเคาน์เตอร์เงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเธอเรียบง่ายแต่ดวงตาอบอุ่น เขาเอ่ยขอทำงานล้างแก้ว เธอมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า รองเท้าเก่าที่เปียกฝน เสื้อยืดที่เปื้อนโคลน และใบหน้าที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้ พี่ไม่มีที่ทำงานเหรอ เสียงเธอแผ่ว เขายิ้มบาง มีแต่ตอนนี้อยากเริ่มใหม่ หญิงสาวนิ่งมองเขาอีกครั้งก่อนพยักหน้าเบาๆ วันแรกของการทำงาน มือที่เคยถือปากกาเซ็นเอกสารพันล้าน กลับต้องจับฟองน้ำล้างคราบกาแฟเหนียวเหนอะ แต่เขากลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด คืนหนึ่งหลังร้านปิด ฝนตกหนักจนไฟดับทั้งหมู่บ้าน เขากับเธอนั่งอยู่ในความมืด มีเพียงแสงไฟจากมือถือส่องใบหน้าเธอเบาๆ เธอพูดถึงความฝันเล็กๆ อยากเปิดร้านของตัวเอง อยากให้คนที่ล้มได้เริ่มใหม่อีกครั้ง เขานิ่งฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงขึ้น แต่วันต่อมา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อ ชื่อบนหน้าจอคือชื่อบริษัทของเขาเอง หญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังมองเห็นชัดทุกตัวอักษร มือของเธอหยุดนิ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆหายไป เขาหันกลับมาดวงตาเธอสั่นระริกด้วยคำถามที่ยังไม่พูดออกมา เสียงฝนด้านนอกเริ่มตกแรงขึ้นอีกครั้ง กลิ่นกาแฟในอากาศเริ่มขมแปลกๆ เขาพยายามจะอธิบาย แต่คำพูดกลับติดอยู่ที่ลำคอ หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว แววตาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความเจ็บปวด อย่าหยุดนะให้ฉันเขียนต่อได้ไหม เสียงหายใจของเธอสั่นเครือในความเงียบ ฝนด้านนอกเริ่มซัดกระจกแรงขึ้นราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนตามหัวใจทั้งคู่ เขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละน้อย แต่เธอยกมือขึ้นหยุดเขาไว้กลางอากาศ พี่โกหกฉันเหรอ น้ำเสียงเธอเบาแต่เฉียบคมเหมือนมีดบางๆกรีดใจเขา เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตา เสื้อผ้าที่ชุ่มน้ำฝนเกาะตัวเหมือนความลับที่ไม่ยอมหลุดจากผิว เธอหัวเราะในลำคอเสียงนั้นปนเศร้า คนจนที่ฉันรู้จักกลับเป็นคนที่รวยที่สุดในเมืองนี้ คำพูดนั้นกระแทกกลางอกเขา เหมือนฟ้าผ่ากลางคืนที่มืดสนิท ฉันแค่อยากรู้ว่าความรักที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน เสียงเขาแผ่วราวกับลมหายใจจะหมด หญิงสาวหันหลังให้เขาสะท้อนเงาผ่านกระจกเปียกฝน ใบหน้าของเธอสั่นไหวในแสงไฟสลัว เขาอยากจะพูดต่อ แต่เสียงฟ้าร้องกลบทุกถ้อยคำ เธอเดินผ่านเขาไปช้าๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอลอยตามลมปะทะใจเขาแรงกว่าฝนที่ตก ประตูร้านเปิดออก เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังแผ่วเหมือนคำลาจากที่ไม่ตั้งใจ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองเธอเดินออกไปในสายฝนที่หนาแน่น เหมือนภาพทั้งหมดกำลังละลายหายไปพร้อมหยดน้ำเย็นที่ไหลจากหลังคา เสียงหายใจของเธอสั่นเครือในความเงียบ ฝนด้านนอกเริ่มซัดกระจกแรงขึ้นราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนตามหัวใจทั้งคู่ เขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละน้อย แต่เธอยกมือขึ้นหยุดเขาไว้กลางอากาศ พี่โกหกฉันเหรอ น้ำเสียงเธอเบาแต่เฉียบคมเหมือนมีดบางๆกรีดใจเขา เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตา เสื้อผ้าที่ชุ่มน้ำฝนเกาะตัวเหมือนความลับที่ไม่ยอมหลุดจากผิว เธอหัวเราะในลำคอเสียงนั้นปนเศร้า คนจนที่ฉันรู้จักกลับเป็นคนที่รวยที่สุดในเมืองนี้ คำพูดนั้นกระแทกกลางอกเขา เหมือนฟ้าผ่ากลางคืนที่มืดสนิท ฉันแค่อยากรู้ว่าความรักที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน เสียงเขาแผ่วราวกับลมหายใจจะหมด หญิงสาวหันหลังให้เขาสะท้อนเงาผ่านกระจกเปียกฝน ใบหน้าของเธอสั่นไหวในแสงไฟสลัว เขาอยากจะพูดต่อ แต่เสียงฟ้าร้องกลบทุกถ้อยคำ เธอเดินผ่านเขาไปช้าๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธอลอยตามลมปะทะใจเขาแรงกว่าฝนที่ตก ประตูร้านเปิดออก เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังแผ่วเหมือนคำลาจากที่ไม่ตั้งใจ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองเธอเดินออกไปในสายฝนที่หนาแน่น เหมือนภาพทั้งหมดกำลังละลายหายไปพร้อมหยดน้ำเย็นที่ไหลจากหลังคา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงนั้นเสียงของเธอ เขายืนนิ่งอยู่กลางสายฝน ไม่แน่ใจว่านี่คือความจริงหรือเพียงภาพลวงตาที่ฝนสร้างขึ้น หญิงสาวนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เสื้อเธอเปียกเล็กน้อยจากตอนออกมาหาเขา แสงไฟในรถส่องให้เห็นดวงตาเธอแดงช้ำ เหมือนผ่านการร้องไห้มาทั้งคืน เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ มือแตะประตูรถที่เย็นเฉียบ ฝนไหลตามแขนลงมาจนถึงปลายนิ้ว เขาเปิดประตูเข้าไปนั่งข้างเธอโดยไม่พูดอะไร ในรถมีเพียงเสียงหายใจสองคน กลิ่นกาแฟจากเสื้อของเขา ปนกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากเธอ กลายเป็นกลิ่นที่เขาไม่มีวันลืม เธอหันมาช้าๆสายตาเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน ทำไมต้องโกหกขนาดนั้น น้ำเสียงเธอสั่นแต่ไม่ใช่เพราะโกรธมันคือความเสียใจ เขากลืนน้ำลายฝืนพูดทั้งที่คอแห้งผาก ฉันอยากรู้ว่าใครจะมองฉันเป็นคนธรรมดาไม่ใช่กระเป๋าเงิน แต่ตอนนี้ฉันกลัวจะเสียเธอไปจริงๆ เธอนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง หยดฝนไหลลงช้าๆเหมือนเวลาหยุดเดิน พี่รู้ไหม เสียงเธอเบาแทบไม่ถึงหู คนที่จนที่สุดไม่ใช่คนไม่มีเงิน แต่คือคนที่ไม่มีความจริงใจ หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ แสงฟ้าแลบข้างนอกวาบเข้าตา เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง น้ำตาเธอคลอ แต่ในดวงตานั้นมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ บางอย่างที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่วินาทีนั้น เขานั่งเงียบอยู่ในรถ เสียงฝนเริ่มเบาลงเหมือนโลกทั้งใบกำลังฟังพวกเขา แสงไฟริมถนนส่องผ่านกระจกเปียกน้ำ ทอประกายอ่อนๆเหมือนความหวังที่ยังไม่ดับ หญิงสาวหันกลับมาช้าๆ เธอยิ้มรอยยิ้มที่ไม่มีทั้งโกรธไม่มีทั้งเสียใจ แต่เต็มไปด้วยการยอมรับ พี่ เธอพูดเบาๆบางทีความจริงมันอาจเริ่มช้าแต่ก็ยังเริ่มได้ เธอยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ เขารับไว้มือของทั้งคู่สัมผัสกันเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน เขาสูดลมหายใจลึก ฉันสัญญาจะไม่ซ่อนอะไรอีก เสียงของเขาแน่น เหมือนคำสาบานที่ออกมาจากใจแท้จริง เธอมองหน้าเขาอยู่นาน ก่อนจะพยักหน้าเบาๆงั้นเรามาเริ่มใหม่ในฐานะคนธรรมดาสองคนได้ไหม หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัวจะเสีย แต่เพราะได้เจอสิ่งที่ตาหามาทั้งชีวิต ฝนหยุดตก แสงแรกของรุ่งเช้าค่อยๆทาบผ่านฟ้า เธอขับรถออกไปบนถนนที่ชุ่มน้ำ เขาหันไปมองข้างนอกเมืองที่เคยเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ตอนนี้กลับดูมีชีวิตอีกครั้ง เพราะในที่สุด ซีอีโอผู้ถูกปฏิเสธ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ก็ได้พบครั้งเดียวที่มีค่าที่สุดในชีวิต รักแท้จากหญิงสาวธรรมดา